K P B What's Next? five Minute Market Update Podcast.
สำหรับภาพตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สินทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นมามากที่สุดคือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ บวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยระหว่างสัปดาห์นะคะ ราคาทองคำมีการทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แต่ยังผ่านไปไม่ได้ โดยรวมยังเป็นทิศทางบวก อาจมีการแกว่งตัวบ้างระยะสั้น แล้วปรับตัวขึ้นใหม่ โดยแนวรับใหม่นะคะ ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยหากสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนตึงเครียดมากขึ้นนะคะ เรายังมองว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยจะจำกัด ทั้งนี้เพราะยูโรโซนมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจกับรัสเซียค่อนข้างน้อย เห็นได้จากตัวเลขการนำเข้าที่รัสเซียนำเข้าสินค้าจากจีนมากที่สุด โดยมีเยอรมนีตามมาเป็นอันดับสอง อย่างไรก็ดีหากพิจารณาจากมุมมองของเยอรมนีเองเนี่ยจะเห็นว่าระดับการส่งออกไปยังรัสเซียนั้นยังเป็นสัดส่วนค่อนข้างน้อย เราจึงเชื่อว่า อี ซี บี จะไม่นำประเด็นนี้มาพิจารณาร่วมกับนโยบายการเงิน หรือแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่างใด เพราะโดยรวมแล้วยูโรโซนนะคะ มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจกับรัสเซียคิดเป็นเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งภูมิภาคเท่านั้น อย่างไรก็ดีหากสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนยืดเยื้อ ก็อาจส่งผลต่อราคาพลังงานให้ปรับขึ้นแรงได้ ซึ่งจะส่งผลต่อเงินเฟ้อ นอกจากนี้หากต้องมีการใช้มาตรการปันพลังงานนะคะ ก็จะกระทบต่อ จี ดี พี เช่นกรณีการลดพลังงานลงราว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกระทบต่อ จี ดี พี ยูโรโซนราว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะถัดมาที่สหรัฐนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนมกราคมออกมา โดยขยายตัวที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี สูงกว่าคาดที่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่หากมองลึกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเพราะการปรับตัวลงแรงในเดือนก่อนหน้า ซึ่งกลุ่มที่หนุนยอดค้าปลีกในเดือนมกราคมก็คือ สาม กลุ่มที่หดตัวลงในเดือนก่อน ก็คือกลุ่มออนไลน์ เฟอร์นิเจอร์ และห้างสรรพสินค้า ซึ่งมีผลจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคต่อการใช้จ่ายนะคะ ในช่วงวันหยุดปลายปี และต้นปีด้วยส่วนหนึ่งขณะที่ส่วนที่คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากสายพันธุ์โอไมครอนอย่างกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็ถือว่าได้รับผลกระทบน้อยมาก และคาดว่าน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนี้ ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีการปรับประมาณการ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐขึ้น จากตัวเลขยอดค้าปลีกดังกล่าวข้ามมาที่ไทยกันบ้างนะคะ ที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น ทำระดับแข็งค่าสุดในรอบกว่า เจ็ด เดือน ที่ สามสิบสองจุดศูนย์เก้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยค่าเงินบาทแข็งค่าสุดในภูมิภาคตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ได้อานิสงส์จากเม็ดเงินไหลเข้าจากนักลงทุนต่างชาติ ที่ซื้อสุทธิตลาดหุ้นเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท และซื้อสุทธิตลาดพันธบัตรราว หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท หุ้นไทยนะคะ จึงสามารถปรับตัวขึ้นมาเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนทางกับตลาดหุ้นโลกที่ปรับตัวลดลงท่ามกลางความกังวลเรื่องรัสเซียและยูเครน นอกจากแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติแล้วนะคะ ยังมีปัจจัยบวกจากมาตรการสนับสนุนรถ อี วี ของภาครัฐ ที่ตั้งเป้าผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตรถยนต์ในไทยในปี สองพันสามสิบ หรือต้องผลิตรถ อี วี ให้ได้ราว เจ็ ดแสนสองหมื่นห้าพัน คันต่อปี รวมถึงมีมาตรการลดภาษีเพื่อให้ราคาสามารถแข่งขันได้ ทำให้นับตั้งแต่ต้นปีนะคะ หุ้นไทยปรับขึ้นมาแล้วถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ outperform ตลาดหุ้นโลกอย่างมีนัยสำคัญ หนุนโดยหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่ม Value หรือ Cyclical นะคะ อย่างกลุ่มธนาคารที่บวกขึ้นมา เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยกลุ่มสื่อสารที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มท่องเที่ยวที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มค้าปลีกที่ปรับตัวขึ้นมา ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้านตราสารหนี้นะคะ สบน.ยืนยันการออกพันธบัตรรัฐบาลที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทในปีงบประมาณนี้ ทำให้คาดการระดับหนี้สาธารณะไทยณสิ้นปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังอยู่ภายใต้กรอบหนี้สาธารณะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางนี้ทาง KBank Capital Market นะคะ ประเมินว่าตลาดรับรู้ปริมาณพันธบัตรที่จะออกสู่ตลาดเพิ่มเติมเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว โดยตั้งแต่ต้นปีนะคะ บอนด์ยิลด์พันธบัตรรัฐบาลไทย สิบ ปี ปรับขึ้นมาแล้ว ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บอนด์ยิลด์สองปีนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่าตลาดยังประเมินว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะยังคงดอกเบี้ยนโยบายตลอดทั้งปีนี้ สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เรายังคงแนะนำมีเงินสดในพอร์ตไว้ส่วนหนึ่งเพื่อรับมือกับความผันผวนของตลาดที่สูงขึ้น โดยอาจถือเงินสดผ่านกองทุนพักเงินระยะสั้นอย่าง เค เอส เอฟ Plus หากตลาดมีการปรับฐานนะคะ ก็สามารถใช้โอกาสในการเข้าซื้อในราคาที่ต่ำลงได้ ข้อที่สองนะคะ เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมเพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตลง ทั้งกองทุน เค จี เอ เค จี Income K All Road K All Growth และกองทุน K Grade ข้อที่สามนะคะ เรายังแนะนำลงทุนในหุ้นกลุ่ม Value และ Cyclical ผ่านกองทุน K ยุโรป เค เจ พี และ วัน ยู เจ อี เนื่องจากหุ้นยุโรปและหุ้นญี่ปุ่นนะคะ มีสัดส่วนของหุ้นกลุ่ม Value และ Cyclical อยู่เยอะ รวมถึงกองทุน One Global Financial ที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มการเงินการธนาคารทั่วโลก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking